สวัสดีครับพบกับนักล่าสายแป้ก วันนี้เราก็อยู่บนที่เดิมนะครับหลังเขื่อน บริเวณแพน้าโจนะครับ เรามาถึงเราก็ได้เป็นโทฟี่สวย
แข่งแล้วนะ เออแต่
มาทด
แฝงที่มีกะเพราอ่ะ
ๆมาทด มาซ้ำ
ทดลองเหยื่อ
ทดลองเหยื่อหน่อย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วตี
เหยื่อ เหยื่อลุงตั้มหมายแตก ได้ผลทุกที่
ไปเย็บปากก
นี่ครับ
รอเฮีย
ยา หอยเกี่ยวยามา
ขึ้นแห้งไปเลย
มาเป็นเจ็ตสกีเลยนะ
โอ้โหโดยสัตว์
ถอยหลังมาถอยหลังมาดิ
ขึ้นฝั่งแล้วฝั่งแล้วที่ลบ เอ้า
เอ้า ตักก็หมดเรื่องแล้ว
พลาดไปเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปลากินนะ ทะลุไกลไปแล้วนะ
เฮ้ยวะ พวกรหัสขนาดหนักไป
อยู่ปะ ปลาหลังปะ เบาหรือหนัก
หนัก
ทำไมมุ่นไวยังล่ะ ลอยมาแล้วครับปลานิลครับ
กูไม่ปานี้เลย มาแบบไม่ต้องให้ดิ้นกันเลย
เฮ้ยอะไรเงี้ย
ออกกิฟเก่ามาด้วยนะ
ได้อุปกรณ์เสริมมาหน่อยนะเต้า
ได้สักกลัววะ
ได้ชุด กิฟ อืมกิฟเซ็ตกิฟวอเชอร์
เชี่ยปลาเข้มตายเลย
ใส่โลปะ หรือใส่เท่าเมื่อกี้
ขอที่ก่อน นี่ดูงาน
ยังไม่ได้ตี
อันนั้น ลำปะ
ตามกินแล้วตามไปแล้ว
แต่ก็
ปี๊ดปี๊ด
ไป
ไปอ่ะ
จะโดนกี่ตัว
ออกริมเลยมึงออกมาริมนี้เลยตั้ม ทีนี้เขายาวเลยงานใหญ่เลยทีนี้
ปลาโง่ครับ โดล่างมั้ง ไอโด หายโดแล้ว กินนะ
ไม่ไม่ขึ้นเลย
วะ
นี่ครับนางฟ้านางฟ้า นางฟ้าเจ้าหญิง
เอาถ่ายรูปกันดิเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนโอ้โห
นี่ครับ สายสวยๆ
ทั้งมือ โอ้คุณเปียกคอค่ะ
วันนี้เป็นที่น่าประทับใจมากครับ ปลาก็ยังกินเรื่อยๆพอได้มีอะไรทำ
นี่เพิ่งสี่โมงครึ่ง
ตอนนี้ก็สี่โมงกว่า
ได้มาหลายหางแล้วนะ
ๆได้มาปลาลังมาหลายตัวแล้ว
ปลาหลังนี่คือปลาอะไรครับ
อ๋อเป็นปลาตัวผู้ครับมันจะตีรัง
รังแล้วอยู่ในรังอะไร
ไม่ใช่ปลาอยู่ในรังนะครับ เป็นปลาตัวมันก็จะตัวมันก็จะใหญ่ๆหน่อย
ปกติกินดีกว่านี้พอนาตีมาไม่แดกเลย
คางคางจะแดงไง
คางจะแดงครับเพราะมันใช้แทกดิน
ทำไรด้วย
ทำเป็นบ่อเป็นหลุม
ทำเป็นบ่อเป็นหลุมเอาไว้นอนมัน
อืม
เขาเลยเรียกปลาลัง
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็ไปฟังเข้ามาอีกทีนะ
บอกวันนี้นาตั้มมาใครบ้างนะครับเนี่ย
โอ้โหลืมเลย
ว้าววันนี้ วันนี้ก็มีอาจารย์ตีนะครับ
อืม
อาจารย์บัตรแล้วก็อาจารย์เต๋าแล้วก็อาจารย์ตั้ม
<laughs>
เร็วๆนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ ของนักล่าสายแป๊กคือ ลำไม้แตก แต่เราก็กำลังทดลองกันอยู่ ประสบผลสำเร็จกันมาหลายที่แล้ว
หมดไปสี่ห้าหมื่น เพราะว่าลองนี่เลยครับ
เร็วๆนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองทักทายกันมานะครับใน
ช่องของเรา
ในช่องของเราเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ทดลองกันนิดหน่อยๆพอเป็นกระแส
โอนตังมาด้วยนะครับ
โอนตังมาด้วยนะครับเพราะเราไม่มีทุน
นางฟ้าครับนานา
เป็นไงครับอาจารย์เต๋าตัวนี้
โอ้โหกำลังจะเปลี่ยนเลยครับ
น้ำหนัก
ตัวนี้โลกว่าครับ ตัวสามตัวสี่
สุดยอดครับ
น่าจะเกินครับผม รอดูตัวต่อไปกัน
เอาครีมปากเขี้ยวไว้ในจิบได้เลยนะ ครับ ครับ
ครับ
ใจเล็กๆน้อยๆครับให้ลุงเข้าไปครับ
เปลี่ยนไม่มีตัวใครตัวยากเลย ปั๊บ
สองลบไป
ยังไม่หยิบจานเต้ายังไม่หยิบไปให้เขา
ขึ้นทิ้งน้ำยุบวาบเลยนะ
ยังไม่หยิบไปให้เขาอีก ยังอีก เอ้า ตายรถติดแล้ว
ไหนวะไม่ขึ้นแล้วสิวะ
ก็แค่ไม่ปิดเบรกอ่ะ
อ๋อกูรู้แล้ว เจ้าที่ที่
อู้มาแล้วเนาะ
บอกเจ้าที่ที่ที่สายนี่ดีกว่า
อ้าวเอาเองไปมาด้วยนะ
เอาปลาก่อนที่ครับปลาก่อน แล้วค่อยปลด ยก
แล้วโดนนู้นนู้นโดน
ข้ามไป
เอาปลาก็เอาปลาก็จับปลา
ครับ วันนี้ ก็เป็นวันหนึ่งนะครับ สำหรับนักล่าสายแป๊ก วันนี้ก็ผลงานของเรานะครับบางส่วนก็ให้พวกไปมั่งอะไรมั่ง ดูนะครับ
ถ่ายปลาดูสิ
อันนี้ก็เหลือง
พอได้กินครับ
พอได้กิน อันนี้ก็ให้เพื่อนไปมั่งอะไรมั่ง แจกเขามั่ง เพื่อการกุศล เราก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ อุปสรรคเยอะ
เราไม่พูดถึงมัน
เราไม่พูดถึงมัน
เอ้าพูดไปแล้ว
<laughs> พูดไปไม่เป็นไรนิดหน่อย
มีมุกก็พามพาม
อ่า อ่า เราก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ
วันนี้มาใครมั่งมาใครมั่ง
ฝาก
สำหรับนักล่าสายแป๊กฝากกดไลค์กดแชร์
มาใครมั่ง
ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ นักล่าสายแป๊กของเราก็จะหามองดีๆมา บอกเพื่อนๆกันเหมือนเดิม
หม่องนี่คืออะไรครับ
มองคือที่ครับที่หมาย
โอ้
ตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีเราก็จะบอกกัน
โอ้อ่ะ
อ่ะ
อาจารย์ตีมีอะไรฝากไหม
ครับ รักนะทุกคนคอยติดตามนะครับ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นักล่าสายแป๊ก ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง